ชมรมเรื่องผี โดย ลูกนกฮูก จำเริญรัตนะ เรื่อง ผีหาเพื่อน บ้านหลังใหญ่ที่กรุงเทพเนื้อที่กว้างเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษของคุณตาผม ญาติญาติปลูกบ้านแยกไปอยู่คนละหลังในบริเวณบ้านก็เป็นส่วนตัวในเรือนใหญ่ เหลือแต่คุณยายและก็บริวารอีกห้าคนล้วนแต่ชราภาพ ก็มีตะโกตะสอนยายแม้นยายวาดแล้วก็ยายพวง ผมนั้นมีความรักแล้วก็ผูกพันเพราะว่าทุกคนนั้นช่วยคุณยายเลี้ยงผมด้วยความรักความรู้สึกอย่างนี้ก็ไม่เคยได้รับจากป้าป้าและก็น้าเลย ทุกคนมาอยู่กับคุณยายแบบหัวเดียวกระเทียมลีบไม่มีใครจำอดีตของตัวเองได้เลยเพราะว่าอยู่ที่นี่จนชินลืมไปหมดว่าเคยมีญาติพี่น้องอยู่ที่ไหนกันบ้าง คุณยายอายุมากเกินกว่าที่จะจำได้แต่ห่วงแล้วก็สงสารทุกๆคนสั่งลูกๆหากว่าคุณยายตายห้ามไล่คนหนึ่งคนใดออกจากบ้านโดยเด็ดขาดไม่ให้เดือดร้อนหรือเป็นภาระในการเลี้ยงดูเพราะว่าจะเตรียมเงินทองเอาไว้ให้แล้วห้ามใช้คำพูดใดๆที่กระทบกระเทือนจิตใจจนไม่อาจจะทนอยู่ได้ จะเป็นบาปไม่ชอบก็ขอให้เวทนา คำพูดของคุณยายนั้นจำกันได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณยายนั้นก็มีโอกาสได้เห็นผมเรียนจบแล้วก็มีงานทำ เงินก้อนใหญ่ที่คุณยายฝากธนาคารไว้ให้ผู้เฒ่าทั้งห้าท่านก็มอบให้ผมดูแล ฝากฝังได้ไม่นานคุณยายก็จากไป ผมจึงต้องรับหน้าที่อยู่บ้านหลังนี้กับผู้ชราทั้งห้า บ้านหลังนี้อยู่ในทำเลที่ราคาที่ดินนั้นแพงพอกับทองคำเลยทีเดียว ญาติญาติจึงไม่พอใจที่ผมไม่ยอมขาย คุณยายให้ทุกคนนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันทุกคนจึงออกอาการยักใส่กับผมแล้วก็ผ่านไปถึงผู้ชราในบ้านซึ่งไม่ได้มีส่วนรับรู้เห็นเลยผมกับญาติสนิทจึงกลายเป็นญาติที่ไม่สนิทตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ขณะที่คุณยายนั้นมีชีวิตอยู่ ชอบดูละครของกรมศิลปากรเป็นชีวิตจิตใจ ติดตามการแสดงทุกรายการไม่เคยพลาดและจะไปดูกันพร้อมกับบริวาร คนแก่ชอบดูกันร้องร้องรำรำกันทุกคน เว้นแต่ชายแก่อีกสองคนที่บ้านรวมทั้งผมเองผมก็ไม่ชอบ ได้แต่นั่งรถไปส่งแล้วก็กลับมารอที่บ้าน ตะโกนนั้นเป็นคนขับรถจากสุขุมวิทไปสนามหลวงก็ไม่เกินประมาณสักยี่สิบนาทีเห็นจะได้สมัยนั้นรถลาก็ไม่มากไม่เหมือนกับปัจจุบัน ไปได้อย่างสบายๆ พอขาดคุณยายแม่เฒ่าทั้งสามก็เหงาลงทันตา ผมต้องพาไปดูละครให้คลายเครียดไปส่งและรอที่บ้านเพื่อนที่อยู่แถวๆนั้นพอได้เวลาก็ไปรับกลับหากย้อนกลับบ้านอย่างแต่ก่อนอาจต้องรอจนถึงเที่ยงคืน ทั้งสามคนนั้นเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยกริยามารยาท การนอบน้อมถ่อมตนผสมกับความชราจึงมีแฟนดูละครด้วยหลายคนโทรมาหาตลอดบางคนเป็นคุณหญิงคุณนายทั้งๆที่รู้ว่าคนบ้านเรานั้นฐานะและความเป็นอยู่นั้นต่างกับพวกเขาอย่างไกลลิบแต่ก็ไม่มีใครแสดงอาการรังเกียจที่จะรับเขาเป็นเพื่อน คนภายนอกก็พากันชื่นชมแต่คนใน ที่เห็นมาเกือบทั้งชีวิตกลับมองข้ามไม่ดูดำไม่ดูดี คุณตาคุณยายนั้นก็มีจิตใจดีเปี่ยมเมตตากับข้าทาสบริวารแต่คนอื่นๆไม่มีเชื้อนี้ติดเกาะมาแม้แต่คนเดียวเรียกว่ากลายพันธุ์กันไปแล้วก็ว่าได้ ครั้งหนึ่งผมต้องไปราชการต่างจังหวัดเกือบสองสัปดาห์ไม่อยากไปเพราะว่าห่วงคนแก่ที่บ้าน ต่างยืนยันว่าอยู่กันได้เพราะว่าไม่ได้ออกไปไหน นอกจากไปตลาดซึ่งเป็นหน้าที่ของตะโกกับยายแม้นอยู่แล้วไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องห่วง ผมถ่ายสำเนาการเดินทางไว้ให้จะได้ติดต่อได้ตลอดเวลา คืนนั้นผมอยู่หาดใหญ่ ประมาณสักตีหนึ่งกว่าๆยายว่าโทรมาบอกผมว่ายายแม้นกับตะโกนั้นไม่สบายยายแม้นนั้นมีอาการไอแล้วก็หอบซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน ตะโกนั้นท้องเดินอย่างแรงเพลียจนไม่มีเรี่ยวมีแรง ผมคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไร ตาสอนขับรถก็ไม่เป็นแท็กซี่ก็ไม่เคยนั่งถนนหนทางก็ไม่ค่อยจะรู้จักกันเพราะว่าไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียว คนที่ชำนาญเส้นทางก็เกิดป่วยซะเอง ยายวาดยายพวงจิ้งแล้วใหญ่แค่หน้าปากซอยก็กลับบ้านไม่ถูกแล้ว ดึกดื่นป่านนี้จะขอให้ใครไปช่วยล่ะ ผมตัดสินใจโทรไปถึงป้าใหญ่ขอร้องให้ช่วยพาคนเจ็บส่งโรงพยาบาล แต่แล้วผมฟังไม่ทันจนป้าใหญ่นั้นด่าเป็นชุดวางหูแทบไม่ทัน ลองเสี่ยงไปหาน้านากับป้าน้อย ก็ออกอาการเดียวกัน รุ่งขึ้นผมจับเครื่องบินเที่ยวแรก บินกลับมาทันที ดีใจที่ยังอยู่ครบจับส่งโรงพยาบาลทั้งคู่ ตะโกหลังจากฉีดยาหมอก็ให้กลับบ้านส่วนยายแม้นั้นต้องนอนโรงพยาบาล ผมให้ยายวาดนั้นมาเฝ้าไข้อยู่เป็นเพื่อน อยู่ต่อมาวันหนึ่งมีแฟนดูละครด้วยกันที่ดูอยู่กับคุณยายได้โทรมาหาคุณยายบอกว่าไม่เห็นคุณยายกับบริวารหลายปีผมบอกว่าคุณยายนั้นได้เสียแล้วเกือบจะห้าปีเห็นจะได้ยายแม้ก็เข้าโรงพยาบาลบอกชื่อโรงพยาบาลแกแกก็กระตือรือร้นที่จะไปเยี่ยมแล้วก็นัดแนะให้กับผมแล้วก็พาทุกคนไปพบด้วยคิดถึงมาก ผมถามยายพวงว่าเป็นใครแกบอกว่านึกก็ไม่ออกเหมือนกันจำไม่ได้ น่าจะคุ้นๆกับคุณยาย แล้วก็ยายแม้นมากกว่าคุณยายนั้นมักจะนั่งแถวหน้าขณะที่ยายแม้นนั้นอยู่นั่งท้ายจึงมีโอกาสได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกับคนนั่งข้างๆวันนัดผมไปคนเดียว ยายพวงต้องไปทำกับข้าวส่วนตาสอนนั้นก็ให้อยู่เป็นเพื่อนตะโกเพราะว่ายังไม่หายดี พอถึงโรงพยาบาลผู้ที่นัดนั้นมาก่อนผมแล้วก็คุยอยู่กับยายวาดแล้วก็คนเจ็บอย่างสนุกสนาน เขาแนะนำตัวเองว่าเป็นภรรยาของคุณพระแทนตัวเองว่ายาย เล่าว่าคุณพระนั้นสามีนั้นได้เสียไปนานแล้วมีลูกอยู่สองคนเรียนอยู่ที่อังกฤษจบแล้วทั้งคู่ไม่ยอมกลับมาอยู่บ้านลูกชายก็ได้เมียเป็นฝรั่งส่วนลูกสาวก็เช่นเดียวกันได้สามีเป็นฝรั่ง บ้านของแกนั้นก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ไกลจากกรุงเทพขับรถชั่วโมงกว่าๆก็ถึง ตอนนี้แกอยู่กับบริวารเก่าแก่ สามสี่ คนเข้ามากรุงเทพทุกวันอยู่บ้านเขาเหงาคิดถึงลูกขอร้องให้ทั้งคู่นั้นกลับมาเขาก็ไม่มา อ้างว่าครอบครัวของเขาไม่ชินกับที่เมืองไทย หมดหวังที่จะคอย ถูกทิ้งให้ว้าเหว่อยู่คนเดียวจึงต้องออกจากบ้านจะได้มีโอกาสรู้จักกับใครต่อใครพอที่จะคบไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา อยู่บ้านเขาไม่มีอะไรทำยิ่งฟุ้งซ่าน ดีใจเหลือเกินที่ได้เห็นยายแม้นแล้วก็ยายวาด ผมฟังแล้วก็สงสารคุณยายจับใจ ลูกคุณยายใจดำทั้งคู่ถ้าไม่เล่าก็ไม่รู้อมทุกข์ไว้มากมายเลยทีเดียวเพราะว่าหน้าตาแกก็ไม่ได้บอกถึงว่าเป็นคนเจ้าทุกข์เห็นใบหน้านั้นอิ่มเอิบดูรักษาตัวเองได้ดีมากเลยครับ ตลอดจนการแต่งเนื้อแต่งตัวดูสาวกว่าวัยแปดสิบแปด รูปร่างก็สูงใหญ่นุ่งกระโปรงปลายบานถึงข้อเท้าสวมเสื้อคอปิดประดับด้วยลูกไม้ทั้งตัวถึงสะโพกแขนเสื้อนั้นกว้างจับพองฟูฟ่องด้วยลูกไม้อีกเหมือนกัน ที่คอนั้นสวมสร้อยทองคำหนักราวสิบบาทน่าจะได้เส้นโตเหลือเกิน พร้อมจี้ห้อยคอเป็นกรอบรูปสี่เหลี่ยมฝังด้วยเพชรรอบข้างในนั้นก็เป็นรูปตัวเองโชว์หลาไว้เต็มอกข้อมือสองข้างก็สวมกำไลทองพร้อมกับสร้อยหลายเส้นห้อยเป็นพวงน่าจะหนักเอาการเลยทีเดียว มือนั้นถือไม้เท้าหัวสิงทองคำ ตาฝังด้วยทับทิมแดงสด ไม้เท้านั้นก็มีไว้เป็นเครื่องประดับมากกว่าจะนำเอาไปใช้ประโยชน์เพราะว่าดูท่าทางแกนั้นแข็งแรงหลังก็ไม่งองุ้มเดินเหินคล่องแคล่วไม่น่าต้องใช้ไม้เท้า สวมแหวนวงโตเกือบทุกนิ้วเว้นนิ้วโป้งที่ปล่อยว่าง มือนั้นอวบอูมไม่เหี่ยว ดูแล้วสง่าแปลกตาดีกับวัยแปดสิบกว่าแต่งตัวได้ถึงขนาดนี้ไม่กลัวเตะตาพวกโจรหรือยังไง นับว่าเก่งเอาการ คุยกันไปได้สักพักใหญ่ก็จะกลับบอกว่าต่อไปนี้จะมาเยี่ยมยายแม้นทุกวันมีคนขับรถประจำตัวไปไหนมาไหนก็สะดวก คุณยายมาเยี่ยมยายแม้นทุกวันตามที่พูดเอาไว้ตั้งแต่บ่ายกว่าๆนั่งเป็นเพื่อนจนได้เวลาราวห้าหกโมงเย็นถึงกลับ จนเป็นที่คุ้นเคยคุ้นตาของหมอและก็พยาบาลในตึกนั้น การแต่งตัวของคุณยายนั้นสะดุดตาของทุกคน ผมเคยเดินลงมาส่งข้างล่างแต่แกก็ไล่ผมให้กลับขึ้นไปให้ไปดูยายแม้น เห็นยืนรอรถคนเดียวกลัวแกจะถูกทำร้ายคนขับก็ไม่รู้ไปจอดรถที่ไหนต้องให้คุณยายนั้นคอยทุกวันท่าทางของคุณยายนั้นจะกระวนกระวายยังไงพิกล ไม่ใช่เพราะว่าแกรอรถหรอกแต่เป็นเพราะว่า ผมยืนเป็นเพื่อนนั่นเอง ท่าทางก็ไม่ค่อยจะเต็มใจดูหงุดหงิด แทบอยากจะเอาไม้เท้านั้นมาตีหัวผมซะด้วยซ้ำไปหากผมพยายามดื้อรั้นที่จะยืนอยู่ด้วยต้องปล่อยให้รออยู่คนเดียว ถึงวันที่ยายแม้นออกจากโรงพยาบาล คุณยายก็ยังอุตส่าห์มาเพื่อที่จะชวนยายแม้นนั้นไปพักฟื้นที่บ้าน บอกว่าบ้านสวยแล้วก็ร่มรื่นจะได้พักผ่อนได้อย่างเต็มที่ยายแม้นไม่เคยไปค้างที่ไหนชักชวนอย่างไรก็ไม่ยอมไปคุณยายนั้นเต็มอกเต็มใจอธิบายทางให้โดยละเอียดแต่ก็ไม่ได้จดให้ผมต้องเขียนเองกันลืมวันนั้นจะชวนยายมาที่บ้านก็เกรงใจ เพราะว่าไม่เคยเอ่ยปากสักคำว่าอยากจะรู้จักหรือว่าอยากจะมากับเราก็ดีเหมือนกันถ้ามาจริงๆผมก็จะอึดอัดเพราะว่าไม่รู้จะแนะนำกับญาติๆอย่างไรดีไม่ดีจะถูกด่าว่าสารแนไม่ใช่ผมหรอกแต่เป็นยายแม้นที่จะโดน ยายแม้นหายเป็นปกติผมพาทุกคนพร้อมกับตะโกคนขับรถไปเยี่ยมคุณยายตามสัญญาให้ยายสอนนั้นเฝ้าบ้านไม่มั่นใจว่าจะหาพบเพราะว่าคุณยายนั้นไม่ได้บอกชื่อตัวเองผมก็ลืมถามชื่อส่วนชื่อของสามีคุณยายคุณพระนั้นแกก็บอกไว้เหมือนกันแต่ผมก็ลืมไปซะแล้วถ้าหลงก็จะถามใครได้ยังไงเพราะไม่รู้จักชื่อเจ้าของบ้านผมขับมาจนถึงหมู่บ้านที่บอกว่าจะวกหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เผอิญหันไปเห็นมีถนนอีกสายหนึ่งถ้าเผื่อไม่สังเกตให้ดีก็จะไม่เห็นทางเข้าเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่พรางเอาไว้ลองให้ตะโกนั้นขับรถเข้าไป เราขับรถเข้าไปได้ประมาณสักสามร้อยเมตรสุดถนนนั้นก็มีบ้านตึกโบราณหลังใหญ่อยู่หลังเดียวบริเวณโล่งเตียนทั้งต้นไม้และก็บ้านคน น่าจะเป็นทางส่วนบุคคลพอจอดรถหน้าประตูผมก็ลงไปดูเลขที่บ้านตรงกับที่จดเอาไว้แล้วก็กดออดอยู่ประมาณสักพักหนึ่งกว่าจะมีคนออกมาเปิดประตู ผมบอกถึงลักษณะของคุณยายที่มาหา เขาก็บอกว่าใช่ แต่ แต่ท่านนั้นเสียไปร่วมสิบกว่าปีแล้วแล้วจะไปพบกับท่านได้อย่างไร รถลาก็ยังจอดอยู่ทุกวันไม่มีใครออกไปใช้ เพราะว่าเป็นคนขับรถให้กับคุณยายเวลาไปไหนมาไหนเขาก็ต้องเป็นคนขับด้วยตัวเขาเอง บ้านหลังนี้มีคนเฝ้าสามสี่คน นานๆลูกถึงจะกลับมาบ้านสักทีหนึ่ง ว่าแล้ว ก็มองหน้าผม แล้วชะโงกเข้าไปดูคนในรถ มั่นใจว่าไม่ใช่โจรมาปล้นแน่จึงเปิดประตูเชิญให้เข้าไปในบ้านเมื่อไม่มีคุณยายเราก็พากันกลับวิญญาณของคุณยายนั้นวนเวียนเสาะแสวงหาเพื่อนเพราะว่าความเหงาจึงปรากฏร่างให้เห็น ยายแม้นยายวาดรวมทั้งผมต้องมีพลังบางอย่างในตัวจึงได้สัมผัสกับวิญญาณของคุณยายได้ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆ ปัจจุบันผู้ชราทั้งห้าของผมตามคุณยายทั้งสองไปหมดแล้ว ยายพวงเป็นคนสุดท้ายที่จากไป ผมไม่ได้ติดใจที่จะอยู่บ้านหลังนั้นอีกต่อไปเพราะว่าคนที่ผมรักไม่เหลือใครแล้วสักคน แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะครอบครองอยู่คนเดียวตามที่ญาติๆทุกคนเข้าใจ เมื่อผมแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่กับภรรยาแล้วก็ได้ลงชื่อเอกสารทุกฉบับมอบให้กับลูกๆของคุณยายได้จัดการตามความพอใจ หลังจากนั้นอีกสามปีบ้านของคุณยายนั้นก็กลายเป็นคอนโดหรูกลางกรุงเจ้าของก็จะเป็นป้าน้อยหรือว่าใครผมก็ไม่ทราบได้เพราะว่าป้านากับป้าใหญ่นั้นก็ได้เสียไปแล้วด้วยอุบัติเหตุทั้งคู่ สาเหตุเพราะว่าเครื่องบินตกหรืออะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้ อโหสิกันไป ชีวิตคนที่ผมรักมีค่ามากกว่าวัตถุ ผมมีสิทธิ์อยู่ที่นั่นได้ชั่วชีวิตเท่าๆกับลูกๆและหลานของคุณยาย ผมรักบ้านนี้เพราะว่าผมมีทุกคนที่เขารักผมอยู่รอบข้าง ตราบใดที่เรายังอยู่ด้วยกัน บ้านหลังนี้ย่อมมีค่าในจิตใจ ไม่ใช่แค่ตีราคาเป็นเงินทอง ไม่มีคุณยายไม่มีคนอื่นๆที่เป็นคนที่ผมรัก บ้านหลังนี้จึงไม่มีค่าและก็ไม่มีความหมายสำหรับผมอีกต่อไปชมรมเรื่องผี โดย ลูกนกฮูก จำเริญ รัตนะ เรื่อง ยายลูกอิน เมื่อตอนผมอายุได้แปดขวบ ผมไปอยู่กับคุณตาที่ต่างจังหวัด คุณตามีศักดิ์เป็นเจ้าพระยา บ้านท่านกว้างขวางมาก เนื้อที่ประมาณสองไร่กว่าเห็นจะได้ มีทั้งลูกและหลานและข้าทาสบริวารอย่างมากมาย คนใช้เก่าแก่ก็ปลูกบ้านอาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ผมจำได้ว่ามีคนเลี้ยงคุณแม่แล้วก็น้าน้า ชื่อว่ายายลูกอิน เป็นสาวแก่อายุราวประมาณเจ็ดสิบปีเห็นจะได้ คุณตาปลูกบ้านหลังเล็กๆให้แกอยู่ห่างจากเรือนใหญ่ของเราไปประมาณสักยี่สิบเมตรเห็นจะได้ แกใจดีมาก เวลาโรงเรียนหยุดทุกครั้งที่ผมไปบ้านคุณตา ผมจะลงไปนั่งเล่นที่บริเวณเรือนหน้าบ้านของยายลูกอิน แกนั้นมีนิทานเรื่องจักจักวงวงแสนสนุกสนานมาเล่าให้ฟังอย่างเป็นประจำ ผมชอบนอนฟังแกเล่านิทาน ระหว่างแกเล่านั้นแกก็จะเอามือลูบไปที่หัวผม แล้วเกาหลังให้ผมด้วย รู้สึกสบายหูแล้วก็สบายตัวดีจริงๆ ปีต่อมาโรงเรียนผมหยุด ผมก็ไปบ้านคุณตาอีก คราวนี้ ผมต้องเสียใจและก็เสียดายชะมัด เพราะ ยายลูกอินนั้น แกเป็นลมตายไปซะแล้ว เขาจัดการเรื่องราวของศพแกไปไว้ที่วัด จำได้ว่าคุณตาขออนุญาตตั้งศพยายอินนั้นไว้ที่ศาลาแทนที่จะเอาศพไว้ที่ป่าช้า สมภารที่วัดท่านอนุญาตคุณตาบอกว่าจะเอาไว้ที่บ้านแกก็จะไม่มีใครดูแล และลูกหลานก็จะกลัว อีกอย่างหนึ่งถ้าเก็บไว้ที่ศาลาก็ยังมีการทำบุญทำทานให้ได้ง่ายพระท่านนั่งสวดฉันก็ไม่เกะกะวุ่นวาย หลังจากเก็บศพได้เจ็ดวัน ก็มีข่าวเล่าลือต่างๆนานาว่าวิญญาณของยายลูกอินนั้นมาปรากฏให้คนนั้นเห็นคนนี้เห็นอยู่เป็นเรื่อยๆ ในภาพที่แตกต่างกันไป บางคนก็เห็นว่าแกออกมายืนที่หน้าศาลา มีน้ำเหลืองไหลเต็มตัวพร้อมกับผ้าที่พันตอนมัตราสัง บางคนก็ได้ยินเหมือนกับเสียงแมวร้องจากหลังโลงศพ ทั้งๆที่ตรวจดูนั้นก็ไม่พบกับแมวสักตัวเดียว อภินิหารการปรากฏของยายลูกอินนั้นมีไปทั่วหมู่บ้าน จนผู้คนหวาดผวาไปตามๆกัน วันหนึ่งเขาก็มีเพื่อนฝูงมาค้างที่บ้านคุณตากำลังจะกินข้าวแล้วก็เล่นกีตาร์ร้องเพลงกันให้สนุกสนาน มีแมวดำตัวหนึ่งกระโจนแยกเขี้ยวร้องเงาเงามากลางวงไพ่มันกระโดดเข้ามาทางหน้าต่างซึ่งแมวธรรมดานั้นจะกระโดดจากพื้นขึ้นมานั้นไม่ได้เพราะว่าหน้าต่างนั้นสูงจากพื้นประมาณสักสามเมตรเห็นจะได้แล้วก็ไม่มีระเบียงเดินหรือว่ามีลูกกรงมีแต่ฝาเพราะว่าห้องน้ำนั้นอยู่ริมสุดต้นมะขามนั้นก็อยู่ห่างจากหน้าต่างออกไปราวประมาณสักห้าถึงหกเมตรเห็นจะได้ ทุกคนตกใจแล้วก็พยายามที่จะวิ่งไล่แมว มันก็วิ่งหนีวนไปวนมาอยู่รอบห้องแล้วก็กระโดดแผวไปทางหน้าต่างจับตามองไม่ทันว่ามันหลุดไปทางไหน พอแมวไปแล้วทุกคนก็ไม่ได้สนใจคงนั่งเล่นกันต่อจนกระทั่งตีสี่ครึ่งยายเฟียมคนเก่าแก่ของบ้านคุณตาอีกคนหนึ่งเหมือนกัน แกนอนอยู่ที่เรือนถัดไปก่อนที่จะถึงเรือนของยายลูกอิน แกลุกตื่นก่อนใครแต่เช้าเพราะว่าต้องเตรียมของใส่บาตร หลังจากแกติดไฟหุงข้าวหุงปลาแล้วแกก็จะไปปลุกบริวารให้มาช่วยกันทำข้าวของใส่บาตร บ้านของคุณตานั้นจะใส่บาตรทุกวันวันละประมาณ สิบห้าถึงสิบเก้า องค์เป็นประจำเพราะว่าบ่าวไพร่แยะช่วยกันคนละไม้คนละมือก็ทำเสร็จได้ทันเวลาที่พระท่านจะออกมาบิณฑบาต เช้ามืดวันนั้น ได้ยินเสียงยายเฟียมร้องเสียงเหมือนกับเรียกน้าของผมเสียงลั่นเลยทีเดียว ทุกคนนั้นฟังไม่ได้ศัพท์ว่าแกพูดอะไรน้าโต้งน้ามุ้ยแล้วก็น้าแหม่มน้าโมด้วยและเพื่อนๆอีกหลายคนรวมทั้งตัวผมเองก็วิ่งไปตามเสียงที่ยายเฟียมร้อง และผมก็เห็นแกนอนตะแคงแอ้งแม้งอยู่ที่บันได น้ามุ้ยถามว่าป้าป้าเป็นอะไรไปป้าร้องทำไมแล้วก็ค่อยๆพยุงแกลุกขึ้นมาผมเห็นแกนั่งสั่นงอกงอกงอกไปทั้งตัว ยายเฟียมบอกว่าเห็นยายลูกอินนั้นอยู่ที่หน้าประตูรั้วแกมาทั้งที่มัดตราสังหน้าตาบูดบึ้งเต็มไปด้วยน้ำเหลือง แล้วก็เอามือล้วงเข้ามาพยายามที่จะถอดกรอนประตูเพราะว่าประตูนั้นเป็นรั้วเหล็กโปร่งๆแล้วก็ยายลูกอินพยักหน้ากวักมือให้แกออกไปเปิดประตูให้แกเล่าเท่านี้ก็เป็นลมตกลงวันนั้นเลยงดใส่บาตรเพราะว่าแม่ครัวใหญ่นั้นถูกผีหลอกไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำข้าวเลี้ยงพระ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมายายเฟียมก็ย้ายที่พำนักนั้นมานอนที่ห้องน้าอีกคนหนึ่ง ลืมเลยว่าบ้านคุณตานั้นมีหลายห้องนอนด้วยกันเป็นเรือนไทยโบราณแต่พอยายลูกอินตายทุกคนก็มานอนรวมกันที่ห้องของน้ามุ้ย เพราะว่าเป็นห้องเดียวที่ห่างจากเรือนของยายลูกอิน เรียกกันว่าอยู่คนละทิศกันเลย เปิดหน้าต่างมาก็ไม่เห็นเรือนแกนับว่าเป็นห้องน้ามุ้ยนั้นปลอดภัยที่สุด ยายลูกอินนั้นตายได้มาสิบห้าวัน มีเรื่องของผีมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน เดี๋ยวบ้านนี้บ้างเดี๋ยวบ้านนู้นบ้างเดี๋ยวคนนู้นก็มาเล่าไม่ว่าจะเป็นเด็กวัดหรือว่าลูกวัดทั้งพระทั้งเณรก็วุ่นวายกันไปหมด ทุกคนรายงานกับคุณตาและก็เจ้าอาวาสว่าเป็นเสียงเดียวกันว่าผียายลูกอินนั้นมาอาละวาดแต่แกก็ไม่ได้ทำร้ายใคร เพียงแต่มาปรากฏตัวให้ใครต่อใครได้เห็นในรูปแบบต่างๆเท่านั้น แต่ทุกคนก็กลัวหัวหดกันไปตามๆกัน แล้วในที่สุด คุณตาก็ตกลงใจให้เผายายลูกอินให้สิ้นเรื่องซะเพราะญาติโยมต่างๆก็ไม่มี แกตัวคนเดียวจริงๆที่เก็บศพมาไว้หลายวันก็เพราะว่าคนในบ้านบางคนก็ยังอาลัยอาวรณ์แกอยู่ รวมทั้งตัวของคุณตาด้วยและผมก็ยังคงคิดถึงแกอย่างจับใจไม่อยากจะให้คุณตาเผาแก ผมฟังใครๆเล่าเรื่องราวของแก ก็กลัวมากๆทั้งที่ไม่เคยเห็นยายลูกอินเลยไม่ว่าจะเป็นความฝันก็ตาม และความคิดถึงแกก็เริ่มห่างหายไปจากจิตใจของผมทุกทีเพราะฟังเรื่องราวของผียายลูกอินตลอดเวลาสิบห้าวันที่ผ่านมามีแต่ความกลัวจับใจไม่อยากจะนึกถึงหรือว่ามองผ่านไปเรือนของแกในใจก็ได้แต่คิดว่ายายนี่ก็แปลกจังเวลามีชีวิตอยู่ ใจดีเป็นบ้าแต่พอตายไป ทำไมถึงดุ ทำไมไม่อยู่เงียบๆไม่อยู่ให้เป็นสุข ตอนที่มีชีวิตอยู่แกก็ไม่ได้ยุ่งกับใคร สงบเสงี่ยมเรียบร้อยใจเย็น พอเป็นผีแล้ววุ่นวายพิลึก เที่ยวหลอกหลอนชาวบ้านให้ตกอกตกใจกันไปเรื่อย ผมทราบว่าคุณตานั้นก็ตัดสินใจเด็ดขาดที่จะเผาศพของยายลูกอินเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสก็ถูกผียายลูกอินหลอกเอาเหมือนกัน ท่านเล่าว่าหลังจากที่ท่านได้กลับจากทำวัดเย็นจะขึ้นบันไดกุฏิ ท่านเห็นยายลูกอินนั้นมายืนอยู่พร้อมกับผ้ามัตราสังแล้วก็พยายามที่จะยกมือเหมือนกับจะไหว้ท่าน ท่านก็ยืนนิ่งเงียบและได้สวดแผ่เมตตาให้ไปเป็นสุขหลังจากที่ท่านยืนสงบนิ่งแผ่เมตตาเรียบร้อยลืมตาขึ้นก็ไม่เห็นยายลูกอินแล้ว ท่านจึงเดินกลับไปที่ศาลาที่ตั้งศพแล้วก็ได้ให้สัปเหร่อนั้นเปิดฝาโลงเพื่อตรวจดูความเรียบร้อยเพราะวันรุ่งขึ้นจะถึงกำหนดเผายายลูกอิน ท่านสมภารเล่าว่าพอเปิดฝาโลงก็มีกลิ่นฉุนเน่าจนเวียนหัว แต่ตัวท่านสมภารนั้นเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าท่านชินกับศพแล้วก็ปลงได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ลูกศิษย์แล้วก็สัปเหร่อนั่นสิ อย่างบางคนเคลื่อนเหียนอาเจียนต้องรีบปิดฝาโลงทันที วันรุ่งขึ้นประมาณห้าโมงเย็น ทุกคนก็มาเผาศพกัน เมื่อเปิดฝาโลงก็ปรากฏเหตุประหลาดที่ทุกคนจะต้องตกตะลึงไปตามๆกันศพยายลูกอินนั้นหน้าตาสดใสเหมือนกับคนนอนหลับยังไงอย่างนั้น ศพบ้านนอกนั้นต้องเผาสดๆกลางแจ้งเปลี่ยนโลงมาแล้วก็ใส่น้ำมันก๊าซเผาด้วยฟืนกันสดๆจึงต้องมีการเปิดศพยกศพเปลี่ยนจากโลงเก่ามาใส่โลงใหม่ ทันใดนั้นเอง ยายลูกอินก็ค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ทุกคนพากันวิ่งหนีอย่างจ้าละหวั่นรวมทั้งสัปเหร่อด้วย พระอีกสี่รูปที่มาสวดแล้วก็อีกสามรูปที่มานั่งทำสังฆทานลุกหนีจากศาลากันไปเลย เหลือแต่ท่านสมภารนั้นยืนงงอยู่ตรงบันไดศาลา ผู้คนต่างวิ่งหกล้มหกลุกร้องกันวีดว้ายกันไปหมดแต่ผมเองกลับปกติเพราะว่าอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรที่เกิดขึ้น ได้ยินเสียงของยายลูกอินเรียกท่านสมภารว่า ท่านสมภารเจ้าคะ ดิฉันยังไม่อยากตาย ท่านสมภารได้สติแล้วก็เดินไปหาแล้วก็พูดขึ้นว่าอ้าว โยมลูกอิน ฟื้นแล้วหรือ ลุกขึ้นมาสิ และท่านก็เรียกสัปเหร่อให้เข้าไปช่วยกันพยุงให้ลุกขึ้นจากโลง ตอนชุลมุนนั้นผมก็ไม่ได้ทันได้เห็นว่าคุณตาวิ่งหรือว่าอยู่ตรงไหนหรือเปล่า ท่านสมภารก็ให้ไปเชิญคุณตามาเพื่อรับยายลูกอินกลับบ้าน แปลก ที่ยายลูกอินนั้น แกจำอะไรไม่ได้เลย ฟื้นมาก็ไม่เคยขอข้าวขอน้ำหรือบ่นว่าคอแห้งคอแหบ ทั้งไม่เคยเล่าเลยว่าไปพบยมบาลมาที่ไหน แกพูดแต่ว่าไม่รู้อะไรทั้งสิ้น ไม่มีการฝันไม่มีอะไร ไม่หิวและจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ดูแกนั้นแก่ไปมากๆแล้วและคงจะตายจริงๆในอีกไม่ช้า นับว่าเป็นเรื่องประหลาดมากที่คนตายแล้วฟื้นกลับขึ้นมาได้มีหนำซ้ำยังมีอายุยืนยาวนานกว่าคนธรรมดา บ้านของคุณตานั้นเป็นบ้านที่มีมรดก บ้านจึงไม่ได้อยู่ในตัวเมืองและคุณตาก็เป็นข้าราชการบำนาญ ก็เป็นการบันทึกความทรงจำของเด็กอายุแปดขวบของผมเท่านั้นอาจมีบางตอนที่ตกหล่นหรือว่าเกินเลยไปบ้าง แต่ก็มีเค้าความจริงแน่ๆว่ายายลูกอินนั้นแกเป็นผีไปแล้วแล้วกลับมาเป็นคนปกติทุกประการ ชมรมเรื่องผีสร้างความตื่นเต้นมาเป็นเวลาพอสมควร ไว้พบกันในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดี